มีคนอยากรู้เยอะมากเลยว่าวันวันๆหนึ่งเนี่ยกูกับอีแม่ทำอะไรบ้าง ลงคลิปทีก็เกือบเช้าตื่นขึ้นมาเนี่ยไม่รู้จะเรียกว่าเช้าได้หรือเปล่าเพราะตอนที่ถ่ายคลิปอยู่เนี่ยมันกำลังจะสี่โมงเย็นแล้วตื่นขึ้นมาก็แปรงฟันแล้วก็ล้างหน้าก่อนเลยแล้วต้องห้ามลืมทาครีมกันแดดนะช่วงนี้แดดแรงมากๆแล้ววันที่กูเข้าห้องน้ำไปเกือบครึ่งชั่วโมงออกมาอีแม่ยังอยู่ท่าเดิมอยู่เลย <laughs> เปิดประตูห้องนอนมาอย่างแรกที่ต้องเจอเลยก็คือสองดำนี่นอนอยู่นอนขี้เศร้ามันพ่อกับแม่เลยนะไม่ยอมตื่นสักทีและระหว่างลงมาเนี่ยมุมนี้ขาดไม่ได้เลยคือมุม signature ที่ไข่ขาวมันต้องนอนอยู่ตรงเนี้ยทุกวันแล้วนอนทั้งวันด้วยนะตรงเนี้ยหลังจากเติมพลังแมวก็โดนเทรนเนอร์ลากมาออกกำลังกายถึงนี่ที่เห็นนี่ไม่ใช่กลางวันนะกำลังจะหกโมงอยู่แล้วอีพ่อก็จะมาเล่นฟิตเนสเนี่ยอาทิตย์ละสองถึงสามครั้งนะที่นี่เขาดีมากมีเทรนเนอร์ส่วนตัวแล้วก็มียิมส่วนตัวด้วยเล่นไปเลยไม่ต้องกลัวใครมองแต่มีแมวมองนะระวังให้ดีตัวนี้ชอบผู้ชายเหมือนอีหวานเล่นเสร็จก็คอยเติมพลังแมวได้เรื่อยๆเลยทีเนี้ยหลังจากเล่นเสร็จก็ต้องไปซื้อซื้อซื้อของอีแม่ตื่นมาก็พามาห้างเลยเขามาแต่งหน้าที่นี่ที่บ้านเขาแต่งไม่ได้ <laughs> เออเอาเข้าไปข้าวเข้าไม่กินกินเครื่องสำอางเป็นอาหาร เวลาที่เหลือในวันนี้ก็คือนั่งรออีแม่แต่งหน้าซื้อของเดี๋ยวคลิปตามติดชีวิตข้างหน้าจะพาไปดูวีรกรรมแมวที่บ้านว่าเป็นยังไง